ลงอันนั้น
สวัสดีจ้านางเอกสาวกันจ้ากำลังสิมากินลาบดิบซอยจุอะ
สิโซ่ให้เบิ่งนะจ้าติ
สิโซ่ให้เบิ่งแล้วสิย่างไปให้กิน
สิย่างซะก่อนบ่บัดนี้นี่
อืม อืม ยายกินดิบเลยบ่อืม ป้าดฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้า แซ่บบ่
โอ้ยคือแซ่บแท้ว่าเด้อ
หั่นเอาอีกไหม
เราก็บอกหอมใจ
ใส่หอมน่ะ
แก้วนะ
เอานี่ได้เนี่ย เอาใส่ได้ไหม
แก้วนะก็บอกช่วยหอมใส่
หนูมีหอมมีใส่
โอ้ย
เอาเอาจูแม่จูแม่ นั่นนี่เขาเขามีจูจูมาจูจู
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วคำเดียว
ของแซ่บอีสานนะจ้า
เกดมาจู
สวย มันต้อง
อ่ะ
มันเนาะสดๆเนาะ
อ่ะอ่ะอันนี้ก็สดแล้ว
อ่ะใช่ละเอาละพอแล้วใช่ละกระเป๋าข่อยอยู่ทางไหนล่ะบัด
ว้าย เดี๋ยวสิจ้างไปให้กิน เออเออเออ โอ้ย ผู้สาวไปแล้วจ้า อืม เจ๊ เป็นนะจ้าย่างเนื้อมาให้มานาคือเก่าหั่นล่ะจ้า โอ้ยเบิ่งได้จ้า เขาก็เลี้ยวแล้วเขาขึ้นหน้าป่าขึ้นเล่าแล้ว ต้นก่อไผ่ก่อผางอู้ งวกไปหันกับแม่นสาจ้า มาเด้อมาชมวิวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว คิดฮอดกันคือเก่า พี่น้อง เบิ่งนี่ผู้สาวจุเนื้อไปแล้วไปเกี่ยวเขาแล้ว แล้วเฮาก็ค่อยมาอยู่ไม่กินน้ำกันจ้ากำลังสิย่างเนื้อจ้า เออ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  โอ้มันเป็นตะ กวนแท้เนาะบัดนี้เนาะ กวนจะกวนกวนโอ้โอ้ตาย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  โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปพุ่นกินปลามานี่กินข้าว มาจะมา แซ่บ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 น้ำกันพี่น้องบ้านเมืองเฮา อยู่เมืองใด ก็อยู่ก็กินน้ำกันได้ พี่น้องกันคือเก่าเมืองนอกเมืองนาพี่แอนคิดฮอดเด้อเฒ่าเอ้ย มานี่คำใหญ่ๆ อืม แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า อืม มานะ มาหดต้นไม้ ให้มาจะมากินน้ำกัน มานะ มันจะมืด <coughs> กล้องมืด จะมาปลูกเงี้ยนอยู่หม่องนี้ว่าซั่นจ้ะ ลื้อออก ลื้อพวกนี้ออก สา จะสิมาลื้อกับพงกับไผ่ออก อืม ลื้อกับไผ่ อืม ไปแอนจะทมทีมันนี่ น้องใต้บอก ปลูกบ้าน บ้านสวนไปแอนซะแนว โอ้ยแขน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะก็มาอัปเดตให้เบิ่งน้ำสวนทงไร่ทงนา มาอั่น รดต้นไม้ให้น้อง ต้นหมก ต้นมะพร้าว ให้เสียนุ่ม ต้นมะพร้าวให้เสียนุ่ม ให้น้องใส่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละจ้ะบ๊ายบาย